โอ้ขาอีกแล้ว เรียบร้อยเลยฮะ เออ ขึ้นไหม แต่คันนี้จะจมแล้วเนี่ย หักออกไหมโอ้หักก็ไม่ได้อีก เนี่ยฮะ มันลื่นขี้โคลนอ่ะ โอ้ขาอีกแล้ว เรียบร้อยเลยฮะ เออ จมอยู่คนละที่เลยอ่ะ รอบที่แล้วจมอยู่นู่นรอบนี้จมอยู่นี่ครับ หัวหมูลงแล้วก็เรียบร้อยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ดิ้นไม่ได้ พอพอ โอ้ ไม่หมูแล้วฮะงานนี้ นะฮะ ยังดีนะตัวแรงเรายังอยู่อยู่เนี่ย เนี่ยมันจะลงแต่อยู่นี่แล้วเนี่ยเนี่ย โอ้ยตายเลย ต้องแล่นร้อยไม้แล้วพี่จะไม่ร้อยไปกี่ลำอ่ะ อ้อมออก ฮะ เนี่ยสันคู่ไปได้อยู่ดอกนี่ นี่ห้อยห้อยเพิ่นเหยียบไปเนี่ยมันสูงอยู่ แล้วมันก็จะไป มองบวกกันคือเก่าน่ะ อ่า <laughs> หาง หางที่สี่นะฮะเนี่ย นี่ฮะ โอ้โห ข้างในแห้ง ข้างนอกเละ <laughs> เรียบร้อยอีกแล้วฮะ เออ หนักเรื่องนะฮะอ้อย แค่หางปูมก็หนักพอแล้วฮะ เนี่ย หัวหมูมันไป ไปดุด อ่ะ อย่างดีหน่อยฮะ ลงแค่ ลงแค่ล้อเดียว แต่ว่ามันโดนหัวหมูเนี่ยหัวหมูมัน หัวหมูมันดุดดินไว้อะ เนี่ย อ่ะตัวแรงเขายังไม่รู้ตัว <laughs> เดี๋ยวตะโกนช่วยตะโกนบอกเขาก่อน เอารถมาดันหน่อย มาแล้วฮะตัวแรงเรา <laughs> โอ้เสียอย่างเดียวฮะวันนี้วันนี้ไม่ได้เอาโซ่มาดิ จะลำบากหน่อยอะดิ คราวนี้ ถ้าดันไม่ขึ้นนี่ งานงอกเลยนะฮะนี่ อ่ะ ตัวแรงเรามาแล้วฮะ เนี่ย ดินยุบไปหมดนะแถวนี้ น่าจะดันใบมีดเหมือนเดิมแล้วฮะ เนี่ย ขนาดหกศูนย์ห้าศูนย์เข้ามาก็จมแล้วเนี่ย โอ้ จะทำยังไง จมขนาดนี้ อ่าฮะน่าจะน่าจะดันข้างเหมือนเดิม เพราะรอบที่แล้วมันก็จมไปแล้วฮะรอบหนึ่ง โอ้ อ่อยก็หนักเอาเรื่องนะฮะเนี่ย อ้อยตัดมาใหม่ๆเลย นี่ฮะโซ่ไม่มี ด้านหน้าก็ไม่ด้านหน้าก็กลัวไม่ขึ้นครับเพราะว่ามันจมมาครับ ข้างหลังนน กลัวดันแล้วมันไม่พ้นฮะ แต่ว่าคันนี้มาดันข้างก็กลัวจมด้วยกันอีกอ่ะ ขึ้นไหม แต่คันนี้จะจมแล้วเนี่ย หักออกไหมโอ้หักก็ไม่ได้อีก เนี่ยฮะ มันลื่นขี้โคลนอ่ะ อ้าว หางมันจะฟาดกันเลยเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ อึบ เอา หางเกาะแล้วแล้วงานเข้าเลยนะเนี่ย ถ้าหางได้ลงดินแล้วอ่ะ โอ้ เอาแล้ว งานนี้ หาวุ่นเลยฮะ วางแผนผิดไปหน่อย นี่ฮะมันลื่น มันลื่นมันลื่น อ่ะยังพอมีโอกาสได้ดิ้นอยู่ฮะ ไปหน้าเลยดีกว่ามั้ง ถอยไม่ได้หรอก นะครับคนขับก็ไม่คล่องครับเขาไม่ค่อยได้ขับคันนี้ เจ้าของรถไม่อยู่ ฮึบไป อื้อนั่งแล้วฮะโอ้งานเข้าแล้ว โอ้ งานเข้าเลยฮะคันนี้ ฮะฮะบอกเกียร์กันก่อน ผมว่าไม่ขึ้นแล้วล่ะ เมื่อกี้จะขึ้นอยู่นะฮะ เออ ไม่ได้แล้วไม่ขึ้นแล้วสองสองเนี่ย พี่ใหญ่เราจมแล้วจะมาช่วยเขาจม จมแพ็คคู่ <laughs> เออ แบบนี้เหนื่อยแล้วฮะไม่มีโซ่ เดินหน้าก็หางก็เกาะถอยหลังก็ไม่ไป ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ อือหือ ติดคู่เลยฮะ เอาคูโบต้าทำยังไง จะถอดหางเหรอ น่าจะยกหางขึ้นอีก อ่ะมาดูคูโบต้าจะทำยังไงต่อ จะถอยเหรอ ไม่ได้แล้ว ต้องหารถมาลากแล้วฮะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ ไม่ขึ้นฮะไม่ขึ้นไม่ขึ้น อ่ะไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นฮะผมว่ารอ ต้องรอแล้วฮะต้องหารถมาลากอ่ะไม่งั้นไม่ขึ้นหรอกฮะ โอ้ มันดิ้นไม่ขึ้นหรอกฮะ อ่ะฮะเดี๋ยวรอให้เขาคุยกันก่อนนะครับว่าจะทำยังไงต่อไป ไม่ขึ้นฮะยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วติดติดแงกทั้งสองคันแล้ว โอ้ว้าวุ่นเลยฮะคราวนี้